สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Benz C180 W203 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจที่ใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาที่เป็นอยู่ณตอนนี้ก็คือรีโมทกดได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นบางครั้ง บางครั้งก็กดแล้วก็ไม่ทำงานนะครับถ่านก็ไม่ได้หมดนะครับสตาร์ท ปกตินะครับสตาร์ทใช้งานปกติเลย ลูกค้าก็ไม่สบายใจนะครับ เพราะว่าบางทีไปจอดรถข้างนอกนะครับรีโมทก็กดไม่ได้อยู่พักหนึ่งกว่าจะกดได้ก็ต้องใช้เวลานะครับ เดี๋ยวจะทำการ โปรแกรมกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ครับ หลังจากทำการโปรแกรมกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมผ่านระบบ OBD ที่ตัวรถนะครับ ไม่รื้อไม่ถอดนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมททรงน้ำเต้าโครเมียมรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบรีโมทนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดครับทำงานปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจนะครับ กุญแจดอกใหม่ก็สตาร์ทติดนะครับ ดอกเก่าก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ดับเครื่องครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการทำกุญแจรีโมทรถ Benz W203 นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 082-616-6655 นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ ฟังก์ชันเปิดท้ายก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ กดแช่ค้างไว้นะครับ เปิดท้ายก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ